ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ ทริปเปียร์นะคะ กองหลังของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะคะ ได้มีปากเสียงกับแฟนบอลนะคะ หลังจากเกมที่ไปพ่ายให้กับทีมบอร์นมัธที่ 2-0 นะคะ ทัพสาริกาดงนะคะ ผลงานสะดุดอย่างต่อเนื่องจากถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะคะ หลังบุกไปเยือนไวทาลิตี้สเตเดียมนะคะ ก่อนจะโดนโดมินิกโซรันกี้นะคะ เหมา 2 ลูกพาเจ้าถิ่นคว้า 3 แต้มนะคะ ในเกมนี้นะคะนิวคาสเซิลเนี่ย ที่ก่อนเกมมีปัญหานักเตะไม่พร้อมหลายตำแหน่งและยังมาเสียมิเกลอามิรอนนะคะ แนวรุกคนสำคัญไปอีกคนตั้งแต่ครึ่งแรกนะคะ ตามด้วยฟาเบียนแชร์นะคะ กองหลังคนสำคัญ หลังจบเกมเนี่ยก็ได้มีคลิปที่ทริปเปียร์นะคะ เดินไปมีปากเสียงกับแฟนบอลที่วิจารณ์ฟอร์มของนักเตะในทีม ซึ่งเขานะคะก็ได้ตอบโต้และบอกให้แฟนบอลดูด้วยนะคะ ว่าตอนนี้นักเตะในทีมเนี่ยได้บาดเจ็บไปแล้วกี่คนนะคะ และหลังเกมนะคะทริปเปียร์นะคะก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่าน Sky Sport นะคะว่าแฟนบอลนั้นเต็มไปด้วยอารมณ์นะคะ แน่นอนว่าเราก็เช่นกัน พวกเขาเดินทางมาไกลนะคะ พวกเขาใช้เงินไปเยอะเพื่อมาดูเราเล่น ผมแค่ได้คุยกับหนึ่งในพวกเขาว่าเราทุ่มเททุกอย่างแล้วนะคะ ยังไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นกังวล เรายังอยู่ในตำแหน่งที่ดี และยังอยู่ในเส้นทางแชมเปี้ยนลีกคาราบาวคัพรอบ 8 ทีมนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องร้อนรนเลย เราแพ้ในวันนี้เราขอโทษเรื่องผลของการแข่งขัน แต่สิ่งสำคัญที่สุดของนักเตะก็คือทุกคนเนี่ยทุ่มเททุกอย่างแล้วนะคะ ด้วยสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวที่ 2 กันเลยนะคะ มิเกล อาร์เตต้านะคะกุนซือของอาร์เซนอลนะคะ ได้กล่าวชื่นชมทีมผู้ตัดสินนะคะ ในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลีย์ไปได้ที่ 3-1 ค่ะ ถึงแม้ว่าทัพปืนใหญ่นะคะ จะเหลือเพียงแค่ 10 ตัวในช่วง 10 นาทีสุดท้ายนะคะ เพราะว่าฟาบิโอ วิเอล่านะคะ โดนใบแดงไล่ออกโดยตรงนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอาร์เตต้านะคะ ก็ได้ชื่นชมการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมนี้นะคะ ซึ่งยกระดับจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่อาร์เตต้าจัดหนักเรื่อง VAR นะคะ ที่ยืนยันประตูชัยของนิวคาสเซิลค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมานะคะ มิเกล อาร์เตต้านะคะกุนซือของอาร์เซนอลนะคะ ได้แนะอารอน แรมเดลนะคะ ว่าอย่าเพิ่งด่วนถอดใจนะคะ และมองหาโอกาสย้ายทีม หลังจากที่ตกเป็นมือ 2 เต็มตัวในฤดูกาลนี้ค่ะ ทัพปืนใหญ่นะคะ คว้าตัวดาบิดรายานะคะ นายประตูทีมชาติสเปนนะคะ มาจากเบรนท์ฟอร์ดก่อนที่จะใช้เวลาไม่นานนะคะ ในการแย่งมือหนึ่งจากแรมเดลนะคะ ที่ในช่วงหลังเนี่ยได้ลงสนามแค่เพียงเกมคาราบาวคัพเท่านั้นค่ะ หากสถานการณ์ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะคะ อาจส่งผลต่อตำแหน่งในทีมชาติอังกฤษที่ชุดทำศึกยูโรปี 2024 นะคะ กลางปีหน้า ซึ่งอาจทำให้เขาเนี่ยต้องมองหาโอกาสที่จะย้ายทีมเพื่อลงสนามอย่างต่อเนื่องค่ะ และมากันที่ข่าวต่อมานะคะตำนานแข้งฝรั่งเศสนะคะ เห็นพ้องกับลีโอเนลเมสซี่นะคะ ว่าการทำประตูในนัดชิงศึกฟุตบอลโลกเนี่ยคือที่สุดนะคะ ซึ่งเมสซี่เนี่ยก็ได้พูดกับซีดานว่ามันพิเศษเสมอเมื่อทำประตูได้ทั้งในรายการยุโรปและในฟุตบอลโลกนะคะ แต่แน่นอนว่าการทำประตูในฟุตบอลโลกมันพิเศษกว่าเสมอในแง่ของบริบทด้วยความหมายของมันนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเกมด้วยบางทีมันอาจเป็นโมเมนต์ที่คุณทำประตูได้ในนัดชิงแชมเปี้ยนลีก และซีดานนะคะก็ได้ตอบกลับมานะคะว่าผมสามารถตอบคำถามนั้นแทนคุณได้เหมือนกันเลโอ เพราะคุณเพิ่งทำมันได้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในนัดชิง และเมสซี่นะคะก็ยังบอกอีกว่าใช่แล้วประตูนั้นคือที่สุดนะคะ การทำประตูในนัดชิงฟุตบอลโลกผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้น เราทั้งคู่สามารถพูดได้แบบนั้นค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ สื่อชื่อดังของซาอุดิอาระเบียนะคะ ได้รายงานว่าอัลฮิลาลนะคะ เตรียมยกเลิกนะคะ การลงทะเบียนนักเตะของเนย์มาร์ในฤดูกาลนี้นะคะ เนื่องจากว่าเนย์มาร์นะคะได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าด้านซ้ายฉีกนะคะ จากเกมที่บราซิลนะคะ ไปพ่ายให้กับอุรุกวัยที่ 2-0 ในศึกฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนะคะ ช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา และคาดว่าเนย์มาร์นะคะ จะต้องพักยาวในช่วงฤดูกาล 2023 ถึง 2024 เลย ด้วยเหตุนี้นะคะก็เลยทำให้อัลฮิลาลนะคะ เตรียมยกเลิกการลงทะเบียนเนย์มาร์ในโควต้านักเตะต่างชาตินะคะ ในฤดูกาลนี้เพื่อที่จะเปิดทางให้กับการเสริมนักเตะใหม่ในโควต้านี้แทนค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้เฟิร์นไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย